สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL คือเก่าค่ะ มาฮอดจอดถึงแล้วจ้าพี่น้องจ้า สถานที่ทำการแสดงของเฮามื้อนี้ก็คือ บ้านหวายหลืมค่ะ อำเภออิหยังล่ะ ทุ่งเขาหลวงบ่พี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ด มาฮอดแล้วก็จะรอช้าอยู่ใย ถ่ายบรรยากาศโดยรอบๆ บริเวณสถานที่ทำการแสดงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศเป็นจั่งใด มื้อนี้เฮา อากาศดีค่ะพี่น้องคะ ฮ่มไม้ฮ่มไหลกะหลาย เฮาทำการแสดงอยู่หลังวัดนี่ค่ะ หลังวัดบ้านหวายหลืมเนี่ย ประเพณีบุญบั้งไฟจ้ะพี่น้องคะ ฮ่มเงาบ่อึดบ่อยากมื้อนี้ แต่ว่าสถานที่อาจสิคับแคบไปหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นสนามกีฬาเนาะค่ะ เป็นสถานที่พอเหมาะพอเจาะนี่ค่ะ แต่ดีอย่างหนึ่งคือมีฮ่มมีเงาอยู่ บรรยากาศดีค่ะ แม่หนุ่ยมาก่อนทีมงานเนาะค่ะ บ่เกี่ยวกับผู้เพิ่นมีรถส่วนตัวเด้อ หมายถึงว่ารถวงน่ะ แม่หนุ่ยมาก่อน ส่วนทีมงานเฮากะสิตามหลังมา พี่น้องอยู่แถวนี้เด้อ มาให้กำลังใจกันได้มื้อแลงนี่ มื้อแลงรับบทรับเชิญบนเวทีเฮาก็มีน้องโซเฟียเลยค่ะ น้องโซเฟีย ลูกครึ่งอังกฤษร้อยเอ็ด ป๊าด ปลาอิหยังมาตัวใหญ่แท้ ป๊าด ป๊าด โทโท มื้อแลง มื้อแลง ผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้แล้วก็ มื้อแลงเตรียมพบพ้อกับน้องได้พี่น้อง แม่หนุ่ยบ่ทันน่ะได้ลงของ เพราะว่าแต่ละมื้อแม่หนุ่ยลงแล้วแม่หนุ่ยก็ถูกย้าย เมื่อวานนี้เลยบ่ได้คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งช่วงแลงๆ เพราะว่าแม่หนุ่ยเป็นลม แดดแฮงเมื่อวานนี้ แดดจนเป็นลม ยามมื้อแลงเลยบ่ได้คลิปนำหมู่ เป็นหนองน้ำสาธารณะหรือจั่งใด ปลาคือหลายแท้ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เพิ่นหวงบ่น่ะ เป็นปลาวัดหรือว่า เบิ่งแหน่ มีแต่แม่ใหญ่ๆ นี่ สนามที่เฮาสิทำการแสดง มันตั้งเวทีกะเดิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เสียงเพิ่นจูดบั้งไฟถวายปู่แล้วค่ะ หลายบั้งแล้ว บ่าวเอกไปแล้ว บ่ได้ขอไปนำบ่าวเอกเนาะ วังหัน พาพี่พาน้องไปเบิ่งบั้งไฟ บ่าวเอกเพิ่นไปแล้ว เพิ่นมีรถส่วนตัวเนาะค่ะ มื้อนี้อีพ่อเสียอีกแล้ว อีพ่อแหลมเสียอีกแล้ว อีพ่อแหลมหายอีกแล้ว ท่านนายกมานั่งถ่าเอาตั้งแต่อันเลิก ตั้งแต่อยู่บ้านบึงวิชัยพุ้นค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีบ้านบึงวิชัย มานั่งเฝ้าเอาอีพ่อตั้งแต่หมอลำเลิกแล้วพุ้น ขันอาสาว่าสิจัดรถมารับมาส่ง สิพ่อล้างบั้งไฟให้ ถืกใจปานหยังล่ะค่ะพี่น้อง ถืกใจพ่อแหลมคัก แม่นุ่ยถามว่าพ่อเจ้าสิไปจั่งใดมาจั่งใด ไผสิมาฮับมาส่งเจ้า ก็พอดี พอดีท่านนายกว่าบ่ต้องห่วงดอก สิจัดรถรับส่งให้ดอกพุ้นน่ะ ก็ไคแหน่ ก็เบา แม่นุ่ยก็เบาใจไปหน่อยหนึ่ง นี่ล่ะค่ะ ที่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่สิตั้งเวทีกับคนเบิ่ง คนเบิ่งก็น่าจะอยู่ข้ามถนนไปพุ้น ถนนเส้นนี้น่าจะปิดเนาะค่ะ เส้นหลังวัดนี่น่าจะปิด ถ้าบ่ปิดก็คือบ่มีหม่อง อันนี้เพิ่นเตรียมสิมาอิหยัง มาแห่บ่คะเนี่ย นางรำเพิ่น เสียงบั้งไฟก็ขึ้นหลายบั้งแล้วพี่น้อง แต่มันแม่นุ่ยมาฮอดนี่ แม่นุ่ยมาฮอด แม่นุ่ยก็บ่ทันได้ถ่ายเลยเด้ กินข้าวก่อน <laughs> แม่นุ่ยค่อยมาถ่าย บ่าวเอกกับนางปอใสเพิ่นมาฮอด เพิ่นก็นำเลย บ่รีรอเลย สรุปแล้วแม่นุ่ยบ่ทันเขาอีกแล้วมื้อนี้ ก็บ่เป็นหยัง พี่น้องก็คงสิเบิ่งให้แม่นุ่ยคือเก่าล่ะเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศโดยทั่วๆ ไปตอนนี้ มามื้อแลงมา มาเต้ยสะเดิดสอดแจ้งจ่างป่างนำกัน ออกจากนี้เราก็สิอวยไปทางพุ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทางอำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ พี่น้องทางหนองหงส์ ทางบุรีรัมย์ ก็เตรียมพบพ้อทีมงานเฮาได้เนาะจ้าเนาะ อากาศดีอยู่มื้อนี้ถึงสิร้อนแต่ว่าเฮาก็มีฮ่มอยู่ จังมื้อวานนี่ตายตายแดดแต่เช้าฮอดค่ำ จั่งใดค่อยมาเป็นลมตอนค่ำวันนี้น่ะ พับผ้าก็สิบ่แล้ว พับผ้าอยู่ดีๆแม่หนุ่ยเหี่ยแตกเม็ดข้าวโพดแตกออก ผ้าจักลายใดเป็นลายใดตามันลายเนาะพี่น้อง 4 ทุ่มค่อยได้อาบน้ำเมื่อคืนนี่นอนให้มัน ไข้แน่ขึ้น ให้พ่อใหญ่เลาหายาดมให้ก็ไข้แน่ก็ค่อยได้ลุกไปอาบน้ำอาบท่า ปื๊ดสะออนปลาหนองนี่เด้ เขตอภัยทานบ่ คือบ่เห็นป้ายแต่ว่าปลาหลายอีหลีพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ สิไปลายใดน้อบัดนี้ บ่ อัน บ่ถ้าไปโดนนี่เพิ่นหม้องนี้เพิ่นสิตั้งเวทีเด้อค่ะ ค่ะ แต่ว่าแอบๆได้อยู่ค่ะ ค่ะ
หมอลำสิลำนี่แรงหมดจ้ะ
ค่ะ เนี่ยตั้งเวทีนี่ล่ะค่ะ บ่ไปพุ่นล่ะค่ะ ค่ะ ก็ยังบ่ฮู้คือกันหนูคาดว่านะ ปกติเพิ่นตั้งไสล่ะค่ะ อ๋อค่ะ
แม่น เขามาตั้งในเอา
ค่ะ ถามหนูถามเณรแล้วเณรเพิ่นว่าตั้งนี่ค่ะ ฮะ เณรน้อยว่าตั้งลานปูนนี่ล่ะว่าซั่นเณรน้อยมาติดป้ายห้ามขายของอยู่
แม่นจ้ะแม่นแม่นแม่น
ค่ะ ค่ะอู้คุณแม่แต่งตัวสวยสิมาแห่คักๆเด้นี่ โอ้ยสวยสวยสวยว่าน่ะสวยกระดอสิไปปกปิดเฮ็ดหยังเฮา ผู้หญิง
ไปค่ะป้า
ผู้หญิงเฮามีหน้าตาเป็นอาวุธเฮาก็ต้องโซ่หน่อยล่ะค่ะ
มาตั้งแต่
ค่ะมา
เจ้าผู้เฒ่าเจ้าผู้
ค่ะอ๋อค่ะ เตรียมมาเสิงบั้งไฟแห่บั้งไฟแม่น
แต่ก็ต้องสิเฮ็ดขบวนฟ้อน แต่ฟ้อนนั้นก็จะ
เอาลางเทื่อน
นางรำตัวนั้น
เทื่อนนี่แม่จ้ะลางเทื่อนเพิ่นก็จ้างเวทีลำนำเพิ่น
จ้ะ
ไปแถว อะ
ค่ะ มี ลำโพงมาพร้อมค่ะ
คนสิแห่ออกจากวัด แห่จากวัด ไปซอยหนึ่ง ขอซอยสี่
มาหลายผู้หลายคน ทีมงานเพิ่น อันเพิ่นผู้น้อยเพิ่นนุ่งหยังเพิ่นก็งามดอกจังแม่น้อยนี่โอ้ยหาไสก็ยากเนาะพี่น้อง
โอ้ยอยู่บัดนี้ก็จะฟ้อนเจ้าอ้วนเจ้า
<laughs> แม่นบ่พ่อ อันใส่สุดนำเขาได้อยู่บ่
ฟ้อนบนนี่หั่นมีแต่พูดอ้วน
<laughs> สะออนสะออนเด้พี่น้องเห็นเพิ่นนุ่งชุดสวยๆงามๆแม่นุ่ยก็ซื้อแต่ว่าซื้อหยังซื้อญ้อนว่าเจ้าของมัก แต่ว่าก็นุ่งบ่ได้ มีแต่ซื้อเก็บซื้อเก็บ นี่คือบริเวณเราสิตั้งเวทีแล้วค่ะ
กับมาเคยพ่อกินได้ไหมเนาะ
สวยแล้วพี่น้องบัดนี้
เมาเราก็ยังบ่ยอมรับว่าเมา
<laughs> พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณผู้ที่เขามาเบิงมาแยง ผู้ใดบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official ในเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสำบายดีค่ะ